สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆ ท่านนะครับ อันนี้ก็บรรยากาศช่วงเช้าๆ ก็เริ่มเค้าที่จะร้อนแล้วนะครับแม่ๆ อากาศก็เริ่มจะร้อนขึ้นมา พ่อควาญก็ได้พาน้องมาอยู่ที่ริมน้ำ หนองน้ำนะครับ ส่วนตรงนั้นก็เป็นหนองน้ำใหญ่ อันนี้ก็เป็นหนองน้ำเล็ก ส่วนตรงนี้ก็มาขอเขาคุณแม่ ขอเขาเพื่อให้น้องมาอยู่ร่ม มีน้ำเล่น มีโคลนนะครับ เพื่อสาดใส่ตัวให้น้องได้เย็น พ่อควาญก็มาสังเกตอาการน้องด้วยนะครับ เพราะว่าปกติน้องหฤทัยของเราก็จะยืนส่ายหรือยืนโยกไปมาไปมาตลอดเลยนะครับคุณแม่ แต่ 2 วัน 3 วันมานี้ น้องยืนอย่างนี้นะครับ ยืนนิ่ง อันนี้พ่อควาญก็ไปหากิ่งไม้มาให้น้องได้ทานตอนกลางวัน ถ้าน้องเห็นน้ำนะคุณแม่ ตรงนี้นะครับ น้องก็จะเล่นดีมากเลยนะครับ ทุกๆ ครั้ง แต่ 2-3 วันมานี้น้องยืนนิ่งๆ นะครับ พ่อควาญก็ได้ดูตรงจุดต่างๆ ของน้องก็ยังปกติดี หรือว่านิสัยของน้องจะเปลี่ยนไปหรือเปล่านะครับ ได้เลือกให้น้องมาหลบแดดนะครับ แม่หลบแดดตรงนี้ ทำไมไม่ไปเล่นโคลนล่ะน้องหฤทัยเอ้ยนะครับ เป็นไรเนาะลูกเนาะ ลงไปเล่นน้ำดิลูก ลงไปเล่นน้ำเลย ร้อนแล้วนะ นี่ตรงนี้เป็นหนองน้ำใหญ่นะครับ คุณแม่นี่ หลังกอไผ่นี่เป็นหนองน้ำใหญ่ ตอนเที่ยงพ่อควาญก็จะเอาไปลงตรงหนองน้ำใหญ่ แต่น้ำไม่ลึกนะครับ เนื่องจากชาวบ้านสูบใส่นาปังหรือใส่นาข้าวนะครับ น้ำแห้ง นี่น้องก็เดินนะครับ ก็จะมีช้างอีกเชือกหนึ่งนะครับ คุณแม่ อยู่ใกล้ๆ อยู่ตรงนู้นนะครับ นี่ตรงห่างกันประมาณ 100 เมตรนะครับ หรือน้องอาจต้องการจะไปหาเพื่อนก็ไม่รู้เนาะคุณแม่ พอดีชาวบ้านเขาเอาช้างมาผูกหรือมาไว้ใกล้ๆ น้องหฤทัย ทำให้น้องไม่ยืนโยกหรือเปล่านะครับคุณแม่ 2-3 วันมานี้นี่ อาการน้องผิดปกติมากเลยนะครับ ไม่โยกเหมือนแต่เก่า นั่น นั่น เอา เอา เดี๋ยวพ่อควาญจะพาลองให้น้องลงน้ำเล่นดูนะครับแม่ๆ ว่าน้องจะลงเล่นหรือเปล่านะครับ พ่อควาญขอจบไลฟ์นะครับ